ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแลกเปลี่ยนมุมมองค่ะ วันนี้เราจะมาพิจารณาสถานการณ์การเมืองในกัมพูชานะคะ ที่ต้องบอกว่ากำลังร้อนแรงแล้วก็เอ่อเต็มไปด้วยความผันผวน มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มอำนาจต่างๆ ที่อืมน่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ
ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อนาคตทางการเมืองของกัมพูชาเนี่ย เอ่อกำลังถูกกำหนดโดยใครเป็นสำคัญกันแน่ ยังคงเป็นตระกูลฮุนที่แม้จะเจอมรสุมรอบล่าสุด แต่ก็ยังสามารถเอ่อรักษาอำนาจไว้ได้ หรือว่าเอ่อมันหมดยุคของพวกเขาแล้ว แล้วเรากำลังเห็นการพังงาดขึ้นมาของเอ่อเจ้าชายนโรดมจักราวุธที่มีสัญญาณว่าได้รับการสนับสนุนจากจีน ในฐานะทางเลือกใหม่
ค่ะ ซึ่งมุมมองเหล่านี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลและก็บทวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ในส่วนของดิฉันดิฉันจะนำเสนอว่าแม้จะมีความท้าทายเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย แต่ว่าโครงสร้างอำนาจที่ตระกูลฮุนเขาสร้างมานานหลายทศวรรษ อันนี้มันแข็งแกร่งเกินกว่าจะล่มสลายง่ายๆค่ะ พวกเขาน่าจะยังคงเป็นผู้กลุ่มทิศทางหลักอยู่
ครับส่วนผมเอ่อผมจะเสนอภาพที่อาจจะต่างออกไปนิดหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าสัญญาณหลาย ๆ อย่างตอนนี้มันบ่งชี้ว่าสถานการณ์กำลังเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ แรงกดดันต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะกำลังทำให้ยุคของตระกูลฮุนมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วก็ได้นะครับ และเจ้าชายจักราวุธคือบุคคลที่เอ่อจีนอาจกำลังวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดอำนาจคนต่อไปครับ
งั้นดิฉันขอเริ่มก่อนนะคะ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนว่าตระกูลฮุนเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมีอำนาจนะคะ แต่พวกเขาบริหารแล้วก็ควบคุมกัมพูชามากว่าเอ่อสามทศวรรษแล้ว มันคือการสร้างเครือข่ายอำนาจที่ฝังรากลึกไปในแทบจะทุกองคาพยพของรัฐเลย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ ระบบราชการ หรือแม้แต่ภาคธุรกิจนะคะ นี่คือฐานอำนาจที่ต้องบอกว่ามั่นคงมากๆ แน่นอนค่ะว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่เราเรียกกันว่า สงคราม ห้า วัน หรือสงครามสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นความขัดแย้งตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่มันปะทุขึ้นจากปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติอะไรพวกนั้นนะคะ มันสร้างแรงสั่นสะเทือนจริง ๆ นะคะทำให้รัฐบาลฮุนมาเนตก็เสียหน้าไปพอสมควร แล้วมันก็เอ่อเผยให้เห็นปัญหาทุนสีเทา หรือกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายการฟอกเงินที่มันกัดกินประเทศออกมาอย่างชัดเจนมากๆ แต่คำถามคือนี่เป็นวิกฤตถึงขั้นล้มระบอบเลยหรือ ดิฉันมองว่าตระกูลฮุนเคยเจอเรื่องหนักกว่านี้มาแล้วนะคะ แล้วพวกเขาก็ปรับตัวเอ่อผ่านมาได้เสมอ มีสัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือการที่สมเด็จฮุนเซนยังดูเหมือนจะเอ่อซินเป็กของเจ้าชายจักราวุธในการเลือกตั้งปี สองห้าหกหก จนได้สสมาห้าที่นั่ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นพรรคนี้แทบไม่มีบทบาทแล้วนะคะ ตรงนี้มองได้ว่าฮุนเซนยังคุมเกมอยู่ แล้วก็การให้พื้นที่กับจักรวุธเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของเขาในการสร้างภาพลักษณ์ว่ากัมพูชามีหลายพรรคมากกว่าที่จะมองว่าเป็นภัยคุกคามจริง ๆ จังๆค่ะ ส่วนเรื่องจีนเอ่อถึงแม้จีนอาจจะไม่พอใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะผลกระทบต่อการลงทุนจากความขัดแย้งชายแดน แต่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับตระกูลฮุนมันยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากนะคะ ผลประโยชน์มันทับซ้อนกันเยอะ การที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลักแบบกระทันหันเนี่ย มันเสี่ยงต่อความไร้เสถียรภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าจีนกลัวที่สุดนะคะ ดังนั้นดิฉันจึงมองว่าตระกูลฮุนยังเป็นตัวเลือกหลักของจีนอยู่ค่ะ แม้อาจจะต้องปรับตัวหรือยอมลดทอนอำนาจบางอย่างลงไปบ้างก็ตาม
ครับผม ฟังแล้วก็เข้าใจมุมมองนั้นนะครับ แต่ผมกลับมองว่าเหตุการณ์สงคราม ห้า วันเนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ ไม่ใช่วิกฤตธรรมดาธรรมดานะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องขัดแย้งกับไทย แต่มันทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลฮุนมาเนตในเวทีโลกเนี่ยเสียหายหนักมากจริง ๆ และที่สำคัญคือการเปิดโปงปัญหาทุนสีเทา ที่มันเชื่อมโยงกับอาชญากรรมข้ามชาติ อันนี้มันสร้างแรงกดดันจากนานาชาติ ให้ต้องจัดการอย่างจริงจัง ซึ่งการกวาดล้างเนี่ยมันย่อมกระทบกระเทือนฐานอำนาจ แล้วก็ผลประโยชน์ของกลุ่มอำนาจเดิมอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยครับ แต่สัญญาณที่ผมว่าชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่า จีนอาจกำลังคิดต่างออกไป คือการที่เอ่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากๆของพรรคคอมมิวนิสต์จีน บินไปพบเจ้าชายจักราวุธเลยตรง เมื่อต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับในทางการทูต นี่คือการส่งสัญญาณที่ดังมากๆไปถึงฮุนเซนว่า จีนไม่ได้แทงม้าตัวเดียวแล้ว แล้วกำลังมองหาหรืออย่างน้อยก็เอ่อเตรียมทางเลือกอื่นไว้แล้ว แล้วทำไมต้องเป็นจักราวุธ คือจีนที่มีเหตุผลที่ดีนะครับ หนึ่งคือสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ อันนี้สำคัญ จีนเคยหนุนสมเด็จสีหนุปู่ของเจ้าชายจักราวุธมาก่อน มันมีความเชื่อมโยงกับราชวงศ์อยู่ สอง คือจักราวุธไม่ได้มีภาพลักษณ์โปรตะวันตกชัดเจนเหมือนเออสมรังสี ซึ่งจีนน่าจะสบายใจกว่า และ สาม ภาพลักษณ์ที่ดูเข้าถึงง่ายอ่อนน้อมของเจ้าชายจักรวุธเนี่ยทำให้ท่านเริ่มได้รับความนิยมจากคนกัมพูชามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจีนท่านน่าจะประเมินจุดนี้ด้วย ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งอ้างอิงวันครบรอบข้อตกลงสันติภาพปารีส ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันเป็นข้อตกลงที่นานาชาติรับรองเพื่อยุติสงครามกลางเมืองและสร้างประชาธิปไตยในกัมพูชา แม้ว่าการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นมันจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็ตาม แต่การอ้างอิงข้อตกลงนี้เนี่ยมันคือการท้าทายความชอบธรรมของระบอบฮุนโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันให้ตระกูลฮุนที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่แล้ว ปัจจัยทั้งหมดนี้มันชี้ว่าอิทธิพลของตระกูลฮุนกำลังสั่นคลอนอย่างจริงจังครับ และจักรวุฒิก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะก้าวขึ้นมาโดยมีจีนหนุนหลังอยู่ครับ
อืม ดิฉันเห็นด้วยนะคะว่าความท้าทายมันมีอยู่จริง แต่พอพูดถึงท่าทีของจีนนี่ ดิฉันยังอดสงสัยไม่ได้ว่า มันเป็นการส่งสัญญาณเพื่อกดดันให้เอ่อแก้ไขปัญหา หรือว่าเป็นการตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นจริง ๆ จังๆ แล้วกันแน่ค่ะ ตระกูลฮุนเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะ ประสบการณ์ในการจัดการวิกฤต การประนีประนอม หรือแม้แต่การใช้ไม้แข็ง พวกเขาก็ทำมาหมดแล้ว การที่จีนแสดงความไม่พอใจเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่กระทบกระเทือนจากปัญหาชายแดน แล้วก็ทุนสีเทา มันก็สมเหตุสมผลค่ะ แต่การจะทิ้งพันธมิตรที่สร้างกันมาหลายสิบปี เพื่อไปหนุนคนหน้าใหม่ที่ยังเอ่ยยังไม่มีฐานอำนาจแข็งแรงพอเนี่ย มันไม่เสี่ยงเกินไปสำหรับจีนหรอคะ ความสัมพันธ์มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ทั้งเรื่องความมั่นคง การเมืองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ฝังลึก จีนอาจจะแค่ต้องการให้ฮุนเซนกับฮุนมาเนตจัดระเบียบให้ดีขึ้นเท่านั้นเองก็ได้นะคะ
ผมกลับมองว่าความเสี่ยงของการไม่ทำอะไรเลย อาจจะสูงกว่าสำหรับจีนในสถานการณ์นี้นะครับ คือวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากอดีตจริง ๆ เพราะมันกระทบผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการลงทุนของจีนโดยตรงและรุนแรง จากปัญหาชายแดนที่มาจากเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่จีนเองก็ต้องการปราบปรามอยู่แล้ว แล้วยังมีความนิยมที่ ดูเหมือนจะลดลงของฮุนมาเนตหลังเหตุการณ์นั้น บวกกับแรงกดดันจากนานาชาติที่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองแล้ว แต่เป็นเรื่องอาชญากรรมที่โยงใยไปทั่วโลก การที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนไปพบจักรวุฒิมันจึงไม่ใช่แค่การเตือนแบบผิวเผินหรอกครับ แต่มันเป็นการวางหมากเผื่อไว้ในกรณีที่ตระกูลฮุนอาจจะคุมสถานการณ์ไม่อยู่ หรือไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์หลักของจีนได้อีกต่อไป ผมมองว่าเป็นการเตรียมแผนสำรองอย่างจริงจังมากกว่าครับ
นั่นก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ แต่ถ้าเรามาดูที่ตัวเจ้าชายจักราวุธเองล่ะคะ ศักยภาพแล้วก็บทบาทจริง ๆ ของท่านในตอนนี้มันมากพอที่จะเป็นทางเลือกได้แล้วหรือยัง การที่พรรคฝุ่นซินเปกซึ่งเป็นพรรคที่มีรากฐานจากกลุ่มนิยมเจ้านะคะ ได้สสมาแค่ ห้า ที่นั่ง แล้วก็อย่างที่ที่ฉันบอกไป มันก็ดูเหมือนมาจากการเปิดทางของฮุนเซนด้วยซ้ำ มันแสดงว่าฐานอำนาจทางการเมืองจริง ๆ ของท่านก็ยังจำกัดมากนะคะ ยังต้องพึ่งพิงโครงสร้างเดิมอยู่เยอะ ท่าทีที่ดูอ่อนน้อม การลงพื้นที่พบปะชาวบ้านหรือไปให้กำลังใจทหาร มันอาจจะเป็นแค่การสร้างภาพลักษณ์ภายใต้กรอบที่ฮุนเซนยังควบคุมได้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่สัญญาณของการเตรียมพร้อมจะท้าทายอำนาจจริง ๆ
ครับห้าที่นั่งอาจจะดูน้อยนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก และเจ้าชายจักราวุธก็ใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาดมากนะครับ การลงพื้นที่ชนบท การไปเยี่ยมทหาร สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่การสร้างภาพอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสร้างความชอบธรรมและฐานสนับสนุนในระดับรากหญ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ตระกูลฮุนอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้ว ท่าทีที่ดูอ่อนน้อมเนี่ย ผมมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่แยบยลมากกว่า มันทำให้ท่านไม่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามในทันที แต่ค่อยๆ สร้างความไว้วางใจจากกลุ่มต่างๆ รวมถึงจากจีน ซึ่งน่าจะมองเห็นศักยภาพระยะยาวตรงนี้ อย่าลืมนะครับว่าท่านมีต้นทุนทางประวัติศาสตร์ในฐานะหลานกษัตริย์ ซึ่งยังเป็นสัญลักษณ์ที่คนกัมพูชาจำนวนมากยังเคารพอยู่ มันเป็นความชอบธรรมที่ตระกูลฮุนไม่มี จีนน่าจะคำนึงถึงปัจจัยนี้ด้วยในการมองหาทางเลือกที่มั่นคงในระยะยาวครับ
การประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ คุณคิดว่ามันจะส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหนคะ ในมุมของดิฉันมันดูเป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์เสียมากกว่านะ คือขาดอำนาจจริงในประเทศ แล้วก็ถึงแม้ตะวันตกอาจจะหนุนหลังอยู่บ้าง แต่จีนซึ่งมีอิทธิพลในกัมพูชาสูงกว่ามาก ย่อมไม่ต้องการเห็นคนที่ถูกมองว่าใกล้ชิดอเมริกาอย่างสมลังสีกลับมามีบทบาทแน่ๆ การเคลื่อนไหวนี้อาจจะสร้างความรำคาญให้รัฐบาลฮุนมาเนตได้บ้าง แต่คงไม่ถึงกับเปลี่ยนแปลงสมการอำนาจหลักกระมังคะ
ผมคิดว่าเราอาจจะประเมินผลกระทบต่ำไปไม่ได้นะครับ แม้จะไม่มีอำนาจบริหารจริง ๆ แต่การประกาศตั้งรัฐบาลโดยอ้างอิงวันครบรอบข้อตกลงสันติภาพปารีสเนี่ย มันคือการท้าทายความชอบธรรมของระบบฮุนเซนโดยตรงเลยนะครับ เป็นการตอกย้ำกับนานาชาติว่า ระบบปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของข้อตกลงนั้น มันสร้างแรงกดดันทางการทูตและการเมืองได้อย่างแน่นอนทำให้ตระกูลฮุนต้องพะวงและก็เสียสมาธิในการแก้ปัญหาภายในด้วย และที่สำคัญมันยิ่งเปิดช่องให้ทางเลือกอื่นอย่างเจ้าชายจักราวุธ ดูน่าสนใจมากขึ้นสำหรับผู้เล่นภายนอกอย่างจีน ที่ต้องการหาทางลงที่ยังรักษาอิทธิพลของตัวเองไว้ได้ การหนุนจักราวุธในตอนนี้จึงอาจมองได้ว่าเป็นการกันท่าไม่ให้สมรังสีได้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่ตระกูลฮุนกำลังอ่อนแอลงด้วยครับ
เมื่อพิจารณาปัจจัยทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าให้มองไปข้างหน้าในระยะสั้นๆ นี้คุณคิดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปทางไหนคะ ส่วนตัวดิฉันยังคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการประนีประนอมมากกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบหักดิบนะคะ ตระกูลฮุนโดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนที่เก๋าเกมมากๆเนี่ยอาจจะยอมแบ่งอำนาจให้จักราวุธแล้วก็ฟุนซินเปกมากขึ้นในรัฐบาล เพื่อลดแรงกดดันจากจีน แล้วก็รักษาภาพรวมของเสถียรภาพไว้ แต่แกนอำนาจจริง ๆ โดยเฉพาะด้านความมั่นคงกองทัพอะไรพวกเนี้ยน่าจะยังอยู่ในมือของตระกูลฮุนอยู่นะคะ
ครับ แต่ผมกลับมองว่ามันมีโอกาสที่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้แล้วกว่าที่เราคาดนะครับ ถ้าปัจจัยต่างๆ มันมาบรรจบกันพอดี ทั้งแรงกดดันภายในประเทศที่อาจจะมีอยู่เงียบๆ แรงกดดันจากนานาชาติที่หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เรื่องทุนสีเทา และที่สำคัญที่สุด คือถ้าจีนตัดสินใจเปลี่ยนข้างอย่างชัดเจนเนี่ย ระบอบที่ดูแข็งแกร่งก็อาจจะเปราะบางกว่าที่เราคิดนะครับ และถ้าถึงจุดนั้นจริงๆ เจ้าชายจักรวุฒิก็อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่สุดที่จีนน่าจะเตรียมไว้ เพื่อเข้ามาควบคุมสถานการณ์ไม่ให้วุ่นวาย แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของจีนต่อไปครับ
โดยสรุปนะคะจากมุมมองของดิฉัน แม้จะยอมรับว่าตระกูลฮุนกำลังเผชิญความท้าทายที่หนักหน่วงจริง ๆ ทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอก แต่ด้วยโครงสร้างอำนาจที่วางไว้ค่อนข้างแน่นหนา ประสบการณ์ทางการเมือง แล้วก็ความสามารถในการปรับตัว ดิฉันยังเชื่อว่าพวกเขาน่าจะยังประคับประคองสถานการณ์ แล้วก็รักษาอำนาจนำต่อไปได้ค่ะ แต่อาจจะต้องยอมปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือแบ่งเขตอำนาจมากขึ้น การจับตาดูท่าทีของสมเด็จฮุนเซน และปฏิกิริยาของจีนต่อเหตุการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
ครับ ส่วนในมุมของผม สัญญาณหลายอย่างที่ปรากฏขึ้น ทั้งท่าทีของจีนที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด การเคลื่อนไหวสร้างฐานของเจ้าชายจักราวุธที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ และแรงกดดันเพิ่มเติมจากสมรังสี มันชี้ไปในทิศทางว่าระบอบฮุนกำลังอยู่ในช่วงขาลงอย่างแท้จริงแล้วครับ มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะได้เห็นบทบาทที่สำคัญมากขึ้นของเจ้าชายจักราวุธในอนาคตอันใกล้นี้ โดยมีจีนเป็นผู้สนับสนุนหลักอยู่เบื้องหลัง เพื่อสร้างสมดุลอำนาจใหม่ในกัมพูชาครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะว่าสถานการณ์การเมืองกัมพูชาตอนนี้ซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจริง ๆ การที่เราได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองที่แตกต่างกันวันนี้ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพความซับซ้อนนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายแง่มุมที่เราต้องติดตามวิเคราะห์กันต่อไป โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญอย่างการประกาศของสมรังสีในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ ว่าจะส่งผลสะเทือนต่อดุลอำนาจในกัมพูชาอย่างไรต่อไป คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ